สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มเกมแรกในค่ำคืนวันอังคารที่ 14 กันยายนกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่กลุ่ม E บาร์เซโลนาก็เปิดบ้านแพ้กับบาเยิร์นไป 0-3 เกมนี้ทีมเยือนได้ 3 ประตูจากโทมัสมุลเลอร์ เลวันดอฟสกี้ครับเหมาไป 2 ประตู เดนาโมเคียฟก็เสมอกับเบนฟิก้าไป 0-0 มาที่กลุ่ม F ยังบอยเปิดบ้านเฉือนเอาชนะแมนยูไนเต็ดไป 2-1 ฮะ เกมนี้ทีมเยือนนำไปก่อน 1-0 จากคริสเตียโนโรนัลโดครับ แต่พออารอนวานบิซาก้าโดนใบแดงเลิกไปครับก็เจ้าบ้านยิงแซง2ลูกรวดจากนิโคลัส งาเมรู แล้วก็จอร์แดนเซียแบชโชนะฮะ เบียริฟครับเปิดบ้านเสมอกับอตาลันตาไป 2-2 เจ้าบ้านได้ 2 ประตูจากมานูเอลติกุลอส และก็อานาลดาจูมาฮะส่วนทีมเยือนได้ 2 ประตูจากเลโมฟูลเลอร์กับโรเบนกูเซน ไปที่เกมในกลุ่ม G เซบียาก็เปิดบ้านเสมอกับซอสบวกไป 1-1 ทีมเยือนนำไปก่อน 1-0 จากจุดโทษของลูก้าซูซิกก่อนที่เจ้าบ้านก็มาตีเสมอได้จากจุดโทษของอีวานลาคิติสส่วนลีลก็เสมอกับโฟบวกไป 0-0 นะฮะ กลุ่ม H เชลซีเปิดบ้านเฉือนเอาชนะเซนิตไป 1-0 จากลูกยิงของโรเมโลลูกากู ส่วนมัลโม่ก็แพ้ให้กับยูเวนตุสไป 0-3 ทีมเยือนได้ 3 ประตูจากอเล็กซานโด เปาโลดิเบล่า และก็อาวาโลโมราตานั่นเอง นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้กลุ่ม E ครับ อันดับ 1 เป็นไบเยิร์นเก็บไป 3 คะแนน อันดับ 2 และก็ 3 เป็นเบนฟิก้ากับเคียฟมีทีมละ 1 ส่วนอันดับสุดท้ายบาร์เซโลนามี 0 คะแนน กลุ่ม F อันดับ 1 เป็นยังบอยมี 3 คะแนน อันดับ 2 และก็ 3 เป็นอตาลันตากับบีลิวมีทีมละ 1 ส่วนอันดับ 4 แมนยูมี 0 คะแนน กลุ่ม G นี่สูสีครับซาลซ์บวกเซบียาลีลแล้วก็โวกบวกมี 1 คะแนนเท่ากันหมดเลย กลุ่ม H อันดับ 1 และก็ 2 เป็นยูเวนตุสกับเชลซีครับเก็บไปทีมละ 3 คะแนน ส่วนอันดับ 3 4 เซนิตกับมัลโม่มี 0 คะแนน ส่วนดาวซัลโวในตอนนี้ก็เป็นโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ที่ยิงไป 2 ประตู และเดี๋ยวทิ้งท้ายกันที่โปรแกรมในค่ำคืนวันนี้ครับก็จะมีคลับบรูซเปิดบ้านเจอกับปารีสแซงต์แชร์แมงแมนซิตี้พบไลป์ซิกแอตมาดริดครับเจอกับ FC ปอร์โตลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจอเอซีมิลานเบซิกตัสเจอดอร์ทมุนด์สปอร์ติ้งจะพบกับอาแจ็ก FC เชอริฟเปิดบ้านเจอชัคเตอร์โดเนตแล้วก็อินเตอร์มิลานพบกับเรอัลมาดริด